ปฏิทินวันขอพรพระจันทร์ และวันขอเงินพระจันทร์ ประจำปีพ.ศ. 2564 เดือนมกราคม วันขอเงินพระจันทร์ ตรงกับวันพุธที่ 13 มกราคม เวลา 12 นาฬิกา วันขอพรพระจันทร์ ตรงกับวันศุกร์ที่ 29 มกราคม เวลา 2 นาฬิกา 16 นาที เดือนกุมภาพันธ์ วันขอเงินพระจันทร์ ตรงกับวันศุกร์ที่ 12 กุมภาพันธ์ เวลา 2 นาฬิกา 6 นาที วันขอพรพระจันทร์ ตรงกับวันเสาร์ที่ 27 กุมภาพันธ์ เวลา 15 นาฬิกา 17 นาที เดือนมีนาคม วันขอเงินพระจันทร์ ตรงกับวันเสาร์ที่ 13 มีนาคม เวลา 17 นาฬิกา 21 นาที วันขอพรพระจันทร์ ตรงกับวันจันทร์ที่ 29 มีนาคม เวลา 1 นาฬิกา 48 นาที วันนี้เป็นวันจันทร์ซ้อนจันทร์ เดือนเมษายน วันขอเงินพระจันทร์ ตรงกับวันจันทร์ที่ 12 เมษายน เวลา 9 นาฬิกา 21 นาที วันขอพรพระจันทร์ ตรงกับวันอังคารที่ 27 เมษายน เวลา 10 นาฬิกา 31 นาที เดือนพฤษภาคม วันขอเงินพระจันทร์ ตรงกับวันพุธที่ 12 พฤษภาคม เวลา 2 นาฬิกา วันขอพรพระจันทร์ ตรงกับวันพุธที่ 26 พฤษภาคม เวลา 18 นาฬิกา 14 นาที วันนี้เป็นวันที่เกิดจันทรุปราคาเต็มดวง เดือนมิถุนายน วันขอเงินพระจันทร์ ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 10 มิถุนายน เวลา 17 นาฬิกา 53 นาที วันนี้เป็นวันที่เกิดสุริยุปราคาวงแหวน วันขอพรพระจันทร์ ตรงกับวันศุกร์ที่ 25 มิถุนายน เวลา 1 นาฬิกา 40 นาที เดือนกรกฎาคม วันขอเงินพระจันทร์ ตรงกับวันเสาร์ที่ 10 กรกฎาคม เวลา 8 นาฬิกา 17 นาที วันขอพรพระจันทร์ ตรงกับวันเสาร์ที่ 24 กรกฎาคม เวลา 9 นาฬิกา 37 นาที เดือนสิงหาคม วันขอเงินพระจันทร์ ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 8 สิงหาคม เวลา 20 นาฬิกา 50 นาที วันขอพรพระจันทร์ ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 22 สิงหาคม เวลา 19 นาฬิกา 20 นาที เดือนกันยายน วันขอเงินพระจันทร์ ตรงกับวันอังคารที่ 7 กันยายน เวลา 7 นาฬิกา 52 นาที วันขอพรพระจันทร์ ตรงกับวันอังคารที่ 21 กันยายน เวลา 6 นาฬิกา 55 นาที เดือนตุลาคม วันขอเงินพระจันทร์ ตรงกับวันพุธที่ 6 ตุลาคม เวลา 18 นาฬิกา 5 นาที วันขอพรพระจันทร์ ตรงกับวันพุธที่ 20 ตุลาคม เวลา 21 นาฬิกา 57 นาที เดือนพฤศจิกายน วันขอเงินพระจันทร์ ตรงกับวันศุกร์ที่ 5 พฤศจิกายน เวลา 4 นาฬิกา 15 นาที วันขอพรพระจันทร์ ตรงกับวันศุกร์ที่ 19 พฤศจิกายน เวลา 15 นาฬิกา 57 นาที วันนี้เป็นวันที่เกิดจันทรุปราคาบางส่วน เดือนธันวาคม วันขอเงินพระจันทร์ ตรงกับวันเสาร์ที่ 4 ธันวาคม เวลา 14 นาฬิกา 43 นาที วันนี้เป็นวันที่เกิดสุริยุปราคาเต็มดวง วันขอพรพระจันทร์ ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 19 ธันวาคม เวลา 11 นาฬิกา 35 นาที